สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Facebook แล้วก็ Socialcam นะคะ วันนี้น้องเกดจะมาเตรียมผิวก่อนที่เราจะทำการแต่งหน้า การเตรียมผิวหน้าเป็นสิ่งที่สำคัญถูกไหมคะ หลังจากที่เราทาครีมบำรุงแล้ว เวลาเราจะออกนอกบ้านเนี่ย แดดก็แรงถูกไหม เราจะทำยังไงเมื่อแดดแรงเราก็ต้องใช้ครีมกันแดดเพื่อป้องกันการเกิดสิว เอ่อ เกิดสิว เกิดฝ้า เกิดต่างๆที่จะทำร้ายผิวหน้าเรา วันนี้น้องเกดขอนำเสนออันนี้เป็น The Best สำหรับในใจตอนนี้เลยนะ ตอนนี้เลยว่ามันเลิศจริงๆ น้องเกดขอสาบาน สาบานเลยว่าน้องเกดใช้จริงและเลิศจริงๆ ขอให้ตามไปซื้อกัน นี่คือ Magic Wonderland ค่ะ คือนางเป็นครีมกันแดดหน้าตาแบบนี้ แล้วเป็นเนื้อมูส อ่ะ คุณสมบัติของเขา เขาบอกไว้ว่าครีมกันแดดเนี่ย อันเนี้ยมันเบาสบายไม่เหนียวเหนอะหนะจริง เกลี่ยง่ายด้วยนะคะ แล้วก็ป้องกันมี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะคะ กันแดด กันน้ำมาก ปรับผิวเรียบเนียน ขาวกระจ่างใส วาวเหมือนสาวสาวเกาหลีนะคะ เพิ่มออร่าให้กับใบหน้านะคะ แล้วก็ใช้ได้กับทุกเฉดสีไม่วอกนะคะ ปกปิดเรียบเนียนติดทนนานได้ทั้งผู้หญิงผู้ชาย น้องเกดลองกับหน้าของพ่อน้องเกดแล้วก็พ่อน้องเกดเป็นคนดำนะ แล้วเขาก็แบบว่าเป็นคนที่ตากแดดบ่อย แล้วก็ลองเอาไปลองกับเขา คือคือขาวขึ้นมาหนึ่ง step แต่ไม่ได้ขาววอกเข้าใจไหมอ่ะเดี๋ยวน้องเกดทำให้ดูเลย น้องเกดเนี่ยน้องเกดก็จะแต่งหน้าแล้ว เดี๋ยวดูอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะที่ใช้รีวิวของอีกอันหนึ่งอ่ะแล้วเดี๋ยวอีกอันนึงคือ Magic Mask Mousse แป๊บหนึ่ง อีกอันนึงคือ Magic Mask Mousse แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวในคลิปว่าน้องเกดใช้ทาครีมอะไรตอนเช้าตอนเย็น แล้วก็ก่อนนอนอะไรอย่างนี้เนาะ เอาเป็นว่าอันเนี้ยมาเป็นการเตรียมผิวการแต่งหน้า หลังจากที่เออเราทาครีมบำรุงตอนเช้าเสร็จเรียบร้อย เราก็จะลงกันแดดแบบนี้ ใครที่แต่งหน้าไม่เยอะนะ พูดได้เลยว่าอันเนี้ยได้ แล้วมันเป็นเนื้อมูส เดี๋ยวจะให้ดู มันจะเป็นเนื้อมูสมูสแบบเนี้ย อ่ะ เดี๋ยวน้องเกดจะทาให้ดูนะ คือเราแบบมันมันเกลี่ยง่ายอ่ะ มันเกลี่ยง่ายแล้วก็แบบว่ามันไม่วอกอ่ะ ดูดิ มันให้ความเป็นความกระจ่างใสนะ แล้วมันสะดวกมาก มันมาพร้อมกับหัวปั๊มแบบเนี้ย เออ ชอบอ่ะ คือลูกสาวลูกรักเลยอ่ะ ดูดิ เป็นเนื้อมูสแบบเนี้ย แล้วแบบนุ่มๆอ่ะ เธอดูสิ โอ๊ย ฉันชอบมาก ส่วนเรื่องกลิ่นนะ อันนี้มันไม่มีกลิ่น แล้วก็มันไม่มีกลิ่นก็หมายถึงว่าไม่มีส่วนผสมของน้ำหอม เพราะฉะนั้นคนที่แพ้น้ำหอมใช้ได้นะจ๊ะ โลดมากอ่ะ ดูสิขาวกระจ่างใสเหมือนเราลงทั้งเบส แล้วก็เออลงเป็นตัวกันแดดไปด้วยในตัวมันเลิศมาก เดี๋ยวน้องแกจะพิสูจน์การกันน้ำให้ดู เดี๋ยวน้องแกจะทาหลังมือนะ อ่ะ เห็นบ้ามันจะขาวขึ้นมา แล้วเดี๋ยวเราจะฉีดน้ำ ดูสิ มันไม่เกาะอ่ะ มันเป็นหยดหยดแบบนี้เห็นปะอ่ะ แต่ถ้าเทียบกับตัวเนื้อ เนื้อของเราธรรมดาที่ไม่ได้โดนน้ำนะ เนี่ย มันก็จะเป็นแบบเนี้ย มันก็คือจะไหลเลย ถูกไหม แต่ถ้าเป็นแบบเนี้ย เห็นปะว่ามันเป็นกันน้ำ เป็นหยดหยดแบบเนี้ย นี่คือ นี่คือสิ่งที่เขาเรียกว่ากันน้ำนะคะ โอเคนะ เป็นหยดหยดเหมือนหยดน้ำบนใบบัวก็คือกันน้ำ แล้วก็ถูก็ไม่ออกนะ ถูมันก็แบบเห็นปะมันก็ยังขาวเนียนอยู่อะเทียบตรงนี้กับตรงนี้นะ เพราะทาให้ครึ่งเดียวเนี่ย ถูก็ไม่ออก แต่ถ้าเราใช้ รีมูเวอร์ มันก็ออกนะคะ เพราะฉะนั้นหมดปัญหา อันนี้คือ the best อะรักจริงๆ รักมากชอบมากนะคะ อันนี้ราคาอยู่ที่ เอ่อ เท่าไหร่ไม่แน่ใจ แต่ว่าสามารถไปดูที่ ไปดูได้ที่ Facebook นะคะ Magic Wonderland Mark Mousse แบบนี้นะคะ อ่า ช่องทางของเขา พอจะเห็นกันไหมเอ่ย อ่า เดี๋ยวน้องเกดจะขึ้นไว้ที่หัวคลิปให้อีกนะคะ โอเคค่ะ สำหรับการเตรียมผิวแบบนี้เสร็จปุ๊บ เราก็ลงคอนซีลเลอร์ลงอะไรปกตินะคะ เรียบร้อย โอเคค่ะ คลิปนี้ไปก่อนนะคะ แค่นี้ อุ้ยชอบมากอ่ะ ขอบคุณอีกรอบนะคะ น้องเกดได้ส่วนลดไง น้องเกดไม่ได้ได้เขามาฟรีหรอก อืม แต่ชอบมากจริงอ่ะ เออ ได้ราคาพิเศษไง แล้วเราก็แบบเห็นคนอื่นเขารีวิวนั่นนี่อ่ะ แล้วใช้แล้วก็ไม่แพ้อ่ะ เออ โอเคค่ะ คลิปนี้ไปแค่นี้ สวัสดีค่ะ ดูสิ ผิวกระจ่างใสอ่ะ แล้วแล้วเราจะลงซ้ำมันก็ไม่เป็นคราบไม่เป็นอะไรนะเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวน้องเกดลงซ้ำ ดูสิ เนี่ย มันก็คือแบบให้ความกระจ่างใสอ่ะ แล้วมันเกลี่ยง่ายอ่ะ มันต้องใช้เยอะอ่ะ ใช้ประมาณแบบ เนี่ย แค่เนี้ย เราก็ได้แบบ ถึงช่วงคางอย่างนี้แล้ว โอ้ เลิศมาก โอเคค่ะ บ๊ายบาย